คุณผู้ฟังคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเข้าพรรษาเป็นเรื่องของพระอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้ว ญาติโยมก็มีบทบาทสำคัญมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะช่วงเข้าพรรษา ญาติโยมก็มักจะมาร่วมทำบุญกัน อย่างเช่นถวายเทียนพรรษา หรือผ้าอาบน้ำฝน ให้พระท่านใช้ตลอด สาม เดือนฤดูฝน
ค่ะ ของถวายเหล่านี้ไม่ใช่แค่ของใช้ธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างแห่งปัญญา แล้วก็ความเกื้อกูลกันระหว่างพระกับญาติโยมด้วย
จริงครับ แล้วในหลายพื้นที่ก็มีประเพณีที่หลากหลาย อย่างที่อุบลราชธานีก็มีแห่เทียนพรรษาใหญ่โต หรือบางที่ก็ทำบุญใส่บาตรน้ำผึ้งของพื้นเมือง หรือกิจกรรมเวียนเทียนตามวัดใหญ่
แล้วสำหรับญาติโยมที่อยู่ต่างประเทศ ก็ยังคงสืบต่อบุญพรรษาอยู่นะคะ อย่างจัดพิธีถวายเทียนในวัดไทยที่อเมริกา ยุโรป หรือออสเตรเลีย บางคนก็ร่วมฟังธรรมะออนไลน์ ส่งของใช้ไปถวายพระที่วัดไทยในต่างแดน
ใช่เลยครับ บุญพรรษาจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่การถวายสิ่งของ แต่คือการได้ร่วมกันพัฒนาจิตใจ ทั้งพระทั้งโยม สะท้อนความเอื้ออาทร แล้วก็เป็นการมีส่วนร่วมในธรรมะร่วมกัน
ค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเข้าพรรษาไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นช่วงที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดธรรมะมากขึ้นด้วยนะคะ
และในตอนหน้าเราจะคุยกันต่อเรื่องการรักษาศีล และการละกิเลสในช่วงพรรษา ว่าเราจะสร้างวินัยใจไปพร้อม ๆ กับพระได้ยังไง
อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ